ลีลาเปลี่ยนแต่ยุทธศาสตร์ยังไม่เปลี่ยน
ลีลาเปลี่ยนแต่ยุทธศาสตร์ยังไม่เปลี่ยน คืออะไร
คือลีลาที่เปลี่ยนจากหมาหงอย
<laughs> เมื่อวานเราคุยกัน
มาเป็น เกรี้ยวกราด
เกรี้ยวกราดจากหมาหงอยเป็นเกรี้ยวกราด
ค่ะ คือหลังจากที่มีการประชุมกัน
ครับ
กับแม่ทัพนายกองและฝ่ายความมั่นคง
ที่บ้านพิษณุโลกนะอาจารย์
เขาก็ออกมาแถลง นะคะ ซึ่งการแถลงรอบนี้ต้อง ท่าทีเปลี่ยนไปเยอะมาก ที่เราพูดว่ามีท่าทีหมาหงอยเราต้องเปลี่ยนแล้วนะ
เอาเลย
เขาไม่หงอยแล้ว
อ๋อ
เขาเข้ม พูดถึงเรื่องอธิปไตย บูรณภาพแห่งดินแดน ยอมไม่ได้
ครับ
โอ้ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ เปลี่ยนแปลงไปได้เป็นอย่างดี
ครับ
เนื้อหาเปลี่ยน
เปลี่ยน
นะคะเป็นการแสดงให้เห็นถึง ความตั้งใจในการจะรักษาอธิปไตยของดินแดน ตั้งใจจะรักษา เรื่องของบูรณภาพแห่งดินแดน
อืม
นะคะ แล้วก็สีหน้าแววตา ซึ่งเรื่องนี้เขาทำได้ดีอยู่แล้ว
อืม <laughs> อ๋อเรื่องสีหน้าแววตาเนี่ย
โอ้ยเรื่องสีหน้าแววตาในแง่เย้ยหยันดูถูกทำตัวเหนือคนอื่นนี่เขาเก่ง
ครับ
เขาทำได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเขาออกมาแถลงมันจึงดูท่าทีที่ใช้ได้
อืม
แต่ เขาก็ยังคงอยู่ในจุดของยุทธศาสตร์เชิงรับ
ครับ
ไม่ใช่ยุทธศาสตร์เชิงรุก
อืม
คือทางกัมพูชาเนี่ย เขารุกอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เขาก้าวไปข้างหน้า ก่อนเราเสมอ
อ่า
แล้วเราก็ต้อง ตามเขา นะคะ และไม่ว่าเราจะประกาศอะไรจะทำอะไร เขาตลบกลับได้ทุกเรื่อง
อืม
นะคะ เราจะตัดไฟจะตัดอินเทอร์เน็ตเขาบอกเขาใช้ของที่อื่นก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย โต้งถ้าเขาเลิกใช้เราเนี่ยโต้งคิดว่าเขาจะสามารถไปติดต่อทำสัญญาได้ข้ามคืนไหม
ไม่มีทางอาจารย์
กว่าเจรจากันเรียบร้อยว่าเงื่อนไขเป็นยังไงราคาเป็นยังไงอะไรต่างๆมันไม่ข้ามคืนหรอก
อืม อุ้ยราคามันจะแพงขึ้นด้วยสิครับไม่ใช่อะไร
ใช่
ใช่ไหมฮะอืม
และยิ่งเขาอยู่ในสภาพที่กำลังขาดแคลนคนขายให้เขาต้องโขขนาดหนักเลย
อืมครับ
แต่เขาก็ปากดี
อืมเห็นอยู่
เขาปากดี ถ้าเราจะปิดพรมแดนก็ไม่ว่าอะไรเขาก็พูดไม่ว่าอะไร เขาไปซื้อที่อื่นก็ได้
จริงเหรอ
เขาพูดอย่างนั้น
อ๋อเหรอเอา
เขาไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้สินค้าจากประเทศไทย
อืม
เห็นไหม เราพูดอะไรไปเขาตลบกลับได้หมดเลย
ครับ
นะ เราบอกว่าเราจะส่ง คนงานเขากลับไป เขาบอกกลับมาเลย
อืม
เขาจะต้อนรับอย่างดีแล้วเขามีงานหลายตำแหน่งรออยู่
เอา
แต่พอเราถามคนเขมรในประเทศไทยจะกลับไหม ไม่กลับ
อาจารย์เขาบอกว่าเขามีเงินส่งกลับบ้านเนี่ยเดือนละ10,000 ถึง 15,000นะ
ใช่แต่ไปอยู่ที่นู่นจะทำยังไง
เงินส่งกลับนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยอย่างนั้นไม่กลับ
รายได้ก็สู้ไม่ได้และงานที่บอกมีเยอะแยะมีจริงหรือเปล่าเธอ
อืม อ่าครับครับ
แต่เขาก็ไม่ย่นไม่ย่อในการจะใช้วาทกรรมเหล่านี้
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ พอเราประกาศเปิดปิดพรมแดนเป็นเวลา เขาก็เป็นเวลาแต่เขาเหลื่อมกับเรา
<chuckles>
แทนที่เราจะเรียกร้องเขา กลับมาเรียกร้องทางเรา
จริงๆไม่ต้องเรียกร้องก็ได้ช่างเขาเถอะ
แต่เขามาเรียกร้องทางเราว่าไปปรับให้เหมือนทางนู้นได้ไหม
นี่ไง นี่ไงนี่ไงอืม
อย่างนี้เป็นต้น ขณะที่เขารุกด้วยวาทกรรมสารพัดสารเพ
ครับ
นะคะ ทางเรากับห้ามประชาชน นะคะ บอก นะอย่าไปพูดจาอะไรแบบนั้นนะฟังทางรัฐบาลไทยกับรัฐบาลนู้นเท่านั้น พูดไปเนี่ยมันเป็นการยั่วยุให้เกิดสงครามพูดไปมันคือการคลั่งชาติ
อืม อืมอืม
อะไรกันนะ
<chuckles>
และสุดท้ายที่เขาเปลี่ยนท่าทีเพราะอะไรโต้ง
ครับ
เพราะว่าหนึ่งโดนด่ารายวัน
อืม
สองนิด้าโพลออกมาว่า ประชาชนเชื่อถือทหารมากกว่าเชื่อถือรัฐบาล
เนี่ยอันนี้แหละอันนี้แหละน่าสนใจอืม
คะแนนต่างกันอย่างมากมาย
ครับ
ใช่ไหมคะ คือประชาชนเนี่ยเขาระแวงอยู่แล้ว
อืม
ว่าการที่กัมพูชาทำตัวอย่างนี้เนี่ย มันมีข้อตกลงอะไรกันยังไง
ดีลลับนะอาจารย์
ได้มีดีลลับอะไรทำไมเราถึงต้องเป็นแบบนี้
อืม อืม ครับครับ
บินไปหาเขา โทรไปหาเขา จะเปิดปิดเวลาเดียวกับเขา ขอร้องทหาร ขอร้องประชาชน
ขอร้องประชาชน โอ้โหอันนี้ไม่ควรเลย
อย่าไปทำให้เกิดสงครามด้วยความคลั่งชาติอะไรต่างๆนั่นนะสารพัด
อืม
แต่อย่างที่พี่บอกอะ ว่าเมื่อวานนี้ ลีลาท่าทางเปลี่ยนไป
ใช่
เนื้อหาเข้มขึ้น
อืม
แต่ยังไม่รุก
ครับ
ยังคงตั้งรับ นะครับอย่างที่บอกอะ พอไปเจรจา นะครับเรื่อง JBC เสร็จเรียบร้อย เขมรแถลงทันที
อ่า
เรื่องแผนที่1:200,000 เราเงียบ
บอกจะแถลงวันจันทร์ด้วยซ้ำไปอาจารย์ตอนแรก
ใช่ เสร็จแล้วพอโดนด่าเพราะประชาชนเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยนี่เราไปยอมรับแผนที่1:200,000ของเขาเหรอ
นี่แหละตรงนี้แหละอืม
แล้ว1:50,000ของเราล่ะไปอยู่ไหน
ครับ
แค่นั้นแหละออกมาแถลงกลางดึกอย่างไม่น่าเชื่อ
อืม
แต่ก็ไม่ถึงขนาดยืนยัน1:50,000นะ
ฮะ
บอกเราไม่ได้รับ1:200,000แต่จะมีร่างแผนที่ขึ้นมาใหม่เอ้า
อืมเอ้า
ก็ทำไมเราไม่ใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ล่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
เรามีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ นะครับ ส่วนที่สัญญาไทยกับฝรั่งเศสรศ125ก็มี
อืม
นะคะ พระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่9 2516ก็มี
ครับ
ทำไมล่ะ ทำไมเราไม่อ้างสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ ที่จะหยุดเขาล่ะ ทำอะไรที่เชิงรุกบ้างสิ
อืม
ตอนนี้กัมพูชาเขารุกมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ
อะไรครับ
เขาทวงบุญคุณค่ะ
อ๋อไม่ได้ <chuckles> เดี๋ยวเราก็สวนกลับ <chuckles>
เขาทวงบุญคุณจตุพร
อ่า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 
และเหล่าบรรดาเสื้อแดงและเสื้อส้ม112ทั้งหลาย
พี่สนธิด้วยดิฮะใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ว่าพวกคุณเนี่ยหนีคุกหนีตารางหนีคดีเนี่ย
อืม อืม
คุณมาพึ่งพิงพำนับอยู่ในกัมพูชาไม่ใช่เหรอแน่
ครับ
แม้แต่คุณน้อง ที่หนีช่องทางธรรมชาติก็แวะไปที่นี่ก่อนที่จะบินไปที่อื่นไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ใช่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 
แต่เรื่องนี้เราก็ขอยืนยันว่า มันเป็นบุญคุณส่วนบุคคลค่ะ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เป็นบุญคุณระหว่างประเทศ
ครับ
มันเป็นบุญคุณส่วนบุคคล ถ้าคุณจะทวงคุณก็ไปทวงกับคนที่เป็นหนี้คุณสิคุณจะมาทวงของประเทศไทยทำไม
อืม ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยเลย
ไม่เกี่ยว แต่คุณเองเนี่ยเป็นประเทศอยู่ในทุกวันนี้
อ่า
บุญคุณเนี่ยเป็นของประเทศไทยที่อยู่เหนือพวกคุณ
นี่ นี่แหละอันนี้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 แหละ
อันนี้ ทำไมต้องให้นักประวัติศาสตร์ที่เป็นประชาชนคนรักชาติต้องออกมาพูด
อืมครับ
รัฐบาลไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยเหรอ
อืม
ไม่สนใจประวัติศาสตร์บ้างเลยเหรอ ตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์
ครับ
เราเรียนประวัติศาสตร์เรารู้จักนักองค์แต่ไม่รู้กี่นักองค์
อืมใช่
นักองค์ตนนักองค์ด้วงนักองค์เอง เรานี้คือพระราชวงศ์ของเขมรที่เดือดร้อน แล้วเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารพระมหากษัตริย์ไทย
ครับ
ซึ่งก็ทรงชุบเลี้ยงให้เติบใหญ่เป็นอย่างดีอยู่ในสยามประเทศ จนได้เวลาอันเหมาะอันควร จึงสถาปนาให้เป็นพระมหากษัตริย์แห่งเขมรในฐานะพระมหากษัตริย์ประเทศราช
อืม อืมเราแต่งตั้งถูกไหมอาจารย์
ใช่ เราสถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์ประเทศราชต้องส่งบรรณาการดอกไม้เงินดอกไม้ทองมาให้เราทุกปี
ครับ อ่า
เสร็จแล้วเมื่อเขมรมีความขัดแย้ง เขมรสามฝ่าย เกิดการฆ่าฟันกันเป็น killing field อ่ะ
<chuckles>
ใครที่ได้ดูหนังก็จะเห็น ตายเป็นแสนแสนคนน่ะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ประเทศไทยเหรอที่ตั้งค่ายให้คนเขมรอพยพเข้ามาอาศัย
อืม
ที่อยู่อาศัยอาหารการกินอยู่ยาเราก็ให้
ครับ
เมื่อคุณมีความขัดแย้งกันหลายประเทศอยากจะงับคุณ ทั้งจีนสหรัฐรัสเซียเวียดนามอยากจะงับคุณทั้งนั้น ไม่ใช่ประเทศไทยเหรอ ที่ช่วยดูแลคุณ จนถึงวันที่มีการเลือกตั้ง ไม่ใช่ประเทศไทยเหรอ ที่ช่วยดูแลการเลือกตั้งของคุณให้เป็นไปอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
อ่า
จนกระทั่งคุณมีรัฐบาล และมีการทำรัฐประหารเกิดขึ้น ประเทศหลายๆประเทศ เขาเนี่ย ไม่ยอมรับ ประเทศของคุณ
ครับ
และไม่ใช่ประเทศไทยเหรอที่เป็นประเทศแรกๆที่ยอมรับ
อืม
รัฐประเทศของคุณ เพราะฉะนั้นต้องพี่สรุป บุญคุณที่ ประเทศไทยมีต่อเขมร เป็นบุญคุณต่อประเทศค่ะ ไม่ใช่ต่อบุคคล
อืม คนละเรื่องกันนะ
แต่บุญคุณที่เขมรมีกับคนไทย ไม่ใช่ประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณอย่าสะเอะ มาทวงบุญคุณ แต่หลายคนเขาก็วิเคราะห์ ว่าการทวงบุญคุณของเขมรต่อบุคคลในครั้งนี้ เป็นการตีวัวกระทบคาด
อืมอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ถึงสทรซึ่งเป็นหนี้บุญคุณเขา
อ่า อ่าเยอะซะด้วยสิ
แล้วเมื่อคุณเป็นใหญ่ขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่คุณเนี่ย ควรจะทำให้เราเนี่ย แต่คุณทำไม่ได้
อืม
MOU 44 คุณก็ทำไม่ได้
ครับ
ผลประโยชน์ที่เราพึงจะได้ เราก็ไม่ได้
ครับ
มีหนำซ้ำคุณยังปล่อยให้หลิวจงอี้เข้ามาจัดการกับ call center
อืม
ในชายแดนไทยพม่าและไทยกัมพูชา ซึ่งตรงนี้ตระกูลเราเสียประโยชน์นะ
<laughs>
เพราะมันมีรายงานว่าประเทศกัมพูชา เป็นแหล่งอาชญากรรมใหญ่สำหรับเรื่องการค้ามนุษย์
ครับ
เรื่องแก๊ง call center และเรื่องการมีรายได้ จากการพนันเลี้ยงประเทศ
อืม
แต่คุณทำให้เราเสียหาย
ใช่
เมื่อคอลเซ็นเตอร์ถูกปราบเราเสียหาย ถ้าคุณจะปิดพรมแดนแล้วคนไทยไม่ไปเล่นการพนันเราเสียหาย
อืม
เขาเลยทวงบุญคุณเอาไงล่ะ
<laughs>
แต่ก็ขอยืนยัน คุณไปทวงกันเองนะคะ
อ่าบุญคุณใครบุญคุณมันนะไม่เกี่ยวกับเรา
อย่ามายุ่งกับประเทศ
อืม
แต่คุณควรจะสำนึก ว่าอันบุญคุณของประเทศไทยที่มีต่อกัมพูชานั้น ไม่ใช่บุญคุณต่อบุคคล
ครับ
แต่เป็นบุคคลต่อประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นในรัฐบาล เปลี่ยนท่าที เปลี่ยนเนื้อหา ดูดีขึ้นกว่าเดิมที่เป็นหมาหงอย กรุณาวางยุทธศาสตร์เชิงรุกบ้าง
อืมอืม
เดินหน้าตั้งโจทย์ให้เขาคอยตอบโจทย์เราบ้าง
ครับ
แต่ตอนนี้ให้เขาตั้งโจทย์ตลอดเวลาเราเป็นคนต้องนั่งทำกันบ้าน ถ้าเป็นอย่างนี้ เราก็จะแพ้นะคะ
อืม
ระวังเรื่องศาลโลกด้วยนะคะ
ครับ
อย่าไปแสดงท่าทียอมรับเขตอำนาจของเขาเด็ดขาดค่ะ
อืมครับได้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ